ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณมีเรื่องคิดหนักคิดมากนะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะระวังไมเกรนระวังปวดหัว มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องกังวลนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อของเข้าบ้าน อยากได้ของขวัญของฝาก อยากได้ของมีค่าเข้าบ้าน อยากสร้างบ้าน หลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ อยากสร้างครอบครัว อยากสร้างฐานะนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น ใครที่รองานมีโอกาสได้งานนะคะ ใครที่รองานมีโอกาสได้งานจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ ในช่วงนี้ใครคิดจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ คิดอยากจะซื้อของเข้าบ้านสำเร็จนะคะ แต่ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดของตัวเอง ระวังจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ